อ่าใช่ใช่เออคุณจะต้องลดคำถามของคุณลงนะไร ขอคัดค้านครับ แต่ว่าคำถามน่ะคือสิ่งที่ผมมีทั้งหมดนะครับศาลที่เคารพและถ้าสมมุติว่าคุณยังจำไม่ได้แล้วก็ ผมจับฆาตกรได้คนหนึ่งด้วยการตั้งคำถามแบบนี้มาก่อนหน้านี้ แค่ครั้งเดียวนะ อืมอ่า ศาลเห็นด้วย ฉลาดมาก ฉลาดแบบว่าฉลาดมากเลยนะ กินสมาร์ทฮาร์ดวันละกี่ซองเนี่ยเอออ่าศาลอนุญาตให้สามารถตั้งคำถามต่อได้ เกือบแล้วเชียว ถ้าสมมติว่าโดนห้ามจริงแล้วก็จบแน่ๆเลยเฮ้อแล้วแล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นก็คือสิ่งที่คุณต้องคำถามตอบคำถามผมยังไงล่ะ รู้เรื่องว่าเป็นนาฬิกาอย่างนั้นเหรอครับ
ก็เออคือเพราะว่าฉันได้ยินยังไงล่ะ ใช่ ได้ยิน ได้ยินเวลา
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณ อยู่และเคยไปที่สำนักงานออฟฟิศของเราสินะครับ
ก็มามาไม่นะไม่ไม่ได้บอกซะหน่อยทำไมจะต้องไปที่นั่นด้วยอ่ะ ก็แค่ได้ยินอยู่บนห้องไง
สถานที่เกิดเหตุหรือออฟฟิศเฟนโคอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมมาก เธอน่ะน่าจะได้ยินได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวแหละ อืม เออเพิ่งพอใจได้อย่างนะคุณไรท์ถ้าอย่างนั้น ไม่ครับศาลที่เคารพไม่มีทางยอมแพ้ได้ตอนนี้หรอก ผมไม่มีทางพอใจได้เพราะว่า it couldn't have rung ศาลที่เคารพ คณะลูกขุน มันเป็นไปไม่ได้ ที่นาฬิกาน่ะนาฬิกาตัวนั้นน่ะจะสามารถดังขึ้นมาได้ It's empty It's empty It's broken It's empty เพราะว่านาฬิกาน่ะขาดตัวฟันเฟืองข้างในยังไงล่ะ โอ้ยขาดฟันเฟืองอย่างนั้นนาฬิกาที่ขาดฟันเฟืองเอามาทำอะไรกันล่ะเนี่ย สงบเงียบก่อนโอ้ย เป็นไปได้ยังไงกันนะฮะลองดูสิครับ ตอนนี้เลย โอ้ เห็นอะไรที่น่าสนใจไหมครับ ศาลที่เคารพ อ๋อเป็นอย่างที่ทนายพูด ชี้แจงชัดแจ่มจริง ฟันเฟืองน่ะไม่มีอยู่ข้างใน มันโล่งจุกล้อแผลโอ้ยล้อแผลจริง ๆ ด้วยแฮะ เฮ้ย ไรอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับ นาฬิกามันโล่ง ไม่มีทางที่จะทำงานได้ไงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพยานคนนี้น่ะเป็น อี เด็กขี้โกหกอีดอก อีดอกอย่างนั้นเหรอ เอออีดอกเม โอ้แสดงได้ดีเยี่ยมเลยนะครับคุณไร รู้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ รู้ยังไงกันแต่หมอนี่รู้ว่านาฬิกาโล่งอยู่ เหมือนกับว่าพวกเราจะลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากๆ จริงอยู่ว่านาฬิกานั้น โล่งและไม่สามารถที่จะ ดังขึ้นมาได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องตั้งคำถามว่าเมื่อไรกันที่ฟันเฟืองถูกหยิบออกไป ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหลังจากตอนที่พยานได้ยินนาฬิกาแล้วแล้วก็ไม่มี ทางที่นี่จะเป็นข้อโต้แย้งได้ เออ จริงแท้จริงแท้เป็นไปได้นะเนี่ย อาจจะถูกหยิบออกไปหลังจากที่ได้ยินก็ได้สินะ และนั่นแหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นศาลที่เคารพ อ่าคุณไร สามารถที่จะอธิบายได้หรือเปล่านะว่ามันถูกหยิบออกไปตอนไหนนะ โอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผม มีหลักฐาน ฮะ นานี้ไม่ใช่ว่าคุณเองเหรอคุณเอ็ดเวิร์ดที่บอกว่าหลักฐานคือทุกอย่างยังไงล่ะพอดีว่าผมน่ะฟังอยู่นะ และผมก็จะบอกคุณเองถึงหลักฐานที่คุณอยากจะฟังมากนี่ยังไงล่ะหลักฐาน That's proof when the clock move is อ้าว อ๋อ หลักฐานน่ะก็คือนี่ไงล่ะครับโอ้ นาฬิกาน่ารักมากเลยนะ อู้ น่ารักเลย เออคือแบบว่านี่ไม่ใช่นาฬิกาผมนะเอ้ยฟังก่อนสิ นี่นะเป็นนาฬิกาของจำเลยต่างหากนะครับและข้างในเนี่ย มีหลักฐานของเอ่อคลิปเสียง ที่อัดเอาไว้ถึงบทสนทนาที่คุยกันในวันที่ เหยื่อถูกสังหารอย่างไรครับโอ้ยอัดเสียงไว้ด้วยแล้วเนี่ยน่าฟังจังเลยฮะไอ้สงบเกินสงบเกิน อะไรนะไปไปได้ยังไงกัน โอ้โหหูตาไม่น่ากูเหี้ยตอนนี้เฮ้ยหลุดลุกหลุดลุกหล่อเสร็จปุ๊บหน้าแม่งเปรตจัดเลยโทรศัพท์จำเลยอย่างนั้นเหรอไม่ถึงมือฉันได้ยังไงกันแล้วเนี่ยแสดงว่านักสืบกัมชูคงจะมองข้ามมันไปหรือมั้งเหรอครับ กรอดกรอด รู้ว่ามัน รู้สึกแย่แทนนักสืบแล้วฮะเราสวยแน่เลยแต่ช่างมันเถอะลองฟังกันดูไหมครับว่าบทสนทนาข้างในมีอะไรอยู่ ฉันต้องเอาฟันเฟืองออกนะ ศาลที่เคารพ ผมคิดว่านี่ทำให้ชัดเจนเลยว่าตัวฟันเฟืองถูกหยิบออกไปในช่วงเวลาที่นี่กำลังถูกอัดเสียงอยู่ นั่นเป็นตอนก่อนที่คนร้าย เออเป็นตอนเป็นทุยเป็นตอนก่อนที่พยานจะมาถึงที่โรงแรมของเธอสิ เอายังไงดีนะครับคุณพฤษภา สนใจที่อธิบายเรื่องนี้ให้ศาลฟังหรือเปล่าล่ะฮะคุณรู้ได้ยังไงกันว่ามันคือนาฬิกา ก็ มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอฉันเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ไงเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเออ เคยไปเห็นที่ไหนนะ ลืมแหละคิดี เออถ้าสมมติว่าพยานเคยเห็นมาก่อนก็ make sense อยู่นะ เออ yes มันจะไปเคยเห็นมาก่อนได้ยังไงกันล่ะวะ เธอเคยเห็นมาก่อนอย่างนั้นเหรอครับแต่นี่เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนนี้น่ะเคยถูกที่ชั้นศาลนี้มาแล้วเอออย่างนั้นเหรออ่าฮะยังไงอ่ะ เอ่อหลักฐานอะไรกันเหรอที่ที่ว่า Witness had not seen the clock before.
ชิบหายละ คือหลักฐานมันคือหลักฐานสั่งทำ หลักฐานผมนึกว่ามันจะแบบว่ามันจะพูดว่าเป็นสั่งทำ ใช้อะไรอะ Wiretap เหรอ Made by Larry Barnes ใช้อันเดิมได้ปะเราสามารถใช้อันเดิมได้ปะใช้ได้แหละ Take that ง่ายนิดเดียวครับกูขอ save ก่อน เดี๋ยวกูแตก นะปวดเยี่ยวมากเลยตอนนี้ ง่ายนิดเดียวครับ นาฬิกานี้เนี่ย ไม่เคยอยู่ในร้านใดๆเลยยังไงนะครับ เฮ้ เพื่อนของผมเนี่ยเป็นคนทำนาฬิกานี้เอง มีแค่สองเรือนเท่านั้นแหละบนโลกนี้เนี่ย หนึ่งในนั้นไม่ได้อยู่ในการควบคุมของตำรวจ เฮ้ยไอ้ ไปไม่ได้หรอกมีทุกอย่าง บนโลกนี้ทุกอย่างก็ขายหมดนั่นแหละ คุณพฤษภา โอ้ ผมคิดว่ามันคงจะดีนะถ้าสมมติว่าคุณลองไปหาซื้อเหตุผลที่ดีกว่านี้เนี่ย โอ้หรือว่าเหตุผลไม่มีขายกว่านี้กันแน่นะ โอ้ What the fuck สั่นกลัว แกบ้าอะไรของแกไอ้หัวเม่นฮะ นาฬิกานั้นไม่เกี่ยวบ้าอะไรเข้าใจไหมเธอเธอเป็นคนทำให้ฉันจะตายกูจะตายโอ้ยไม่ตายเลยตายเลยถึงขั้นนั้นเลยเหรอ โอ้ ใจใจใจเย็นๆก่อนนะเอ้ยนี่นี่นี่เป็นพื้นที่แห่งกฎหมายนะโอเคเออพยานจะต้องใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ ฮ่า อ้า อ้าว บ้าจริง หรือว่าฉันน่ะฉันแบบว่าเออ เหมือนกับว่าฉันจะเสียสติไปอี น่ากลัวคุณพฤษภาให้ผมได้แบบนี้ถามคุณรู้ได้ยังไงว่านาฬิกาเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นนาฬิกานะครับ เฮียน่ากลัวกว่าเดิมอีกไอ้เฮียเลย โอ้ มีได้ตอบไม่ได้นะฮะ ทนายมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้หรือเปล่า เอาละดีสินะ ครับผมแน่นอนครับ ศาลที่เคารพ ให้ผมอธิบายว่าผมเห็นเรื่องราวอย่างนี้เป็นยังไงกัน คุณ คุณเอพริลเมย์คุณรู้ว่าอาวุธเป็นนาฬิกาเพราะว่าคุณเคยได้ยินคุณไม่เคยถือนาฬิกานั้นไว้ในมือหรอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามเธอน่ะรู้มาว่ามันคือนาฬิกายังไงนะครับ เธอรู้มาอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องนะครับศาลที่เคารพไม่มีทางหรอกที่ในวิธีอื่นเธอจะรู้ได้ว่ามันเป็นนาฬิกา และผมสามารถแสดงถึงหลักฐานได้อ้ายน่าสนใจหยิบคุกกี้มากินแป๊บหนึ่งแต่อ่าพูดต่อพูดต่อ ไหนขอดูหลักฐานหน่อยสิ แค่นี้เหรอ นี่ไงนะครับ ดูนี่ครับผม นั่นนั่น ผมน่ะ พบเจอสิ่งนี้ในห้องของคุณพฤษภายังไงนะครับโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยคุณไร อธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยบัดเดี๋ยวนี้ชี้แจงว่ามันคืออะไรอย่างนั้นเหรอคุณคุณเมษาพฤษภา คุณแอบดักฟัง โทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตอย่างนั้นสินะครับ ขอคัดค้าน ศาลที่เคารพนี่แหละไม่เกี่ยวข้องด้วยเอออย่างนั้นไม่อะเออฉันคิดว่ามันเกี่ยวนะเออแกพูดอะไรของแกเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงกันเล่ามันเป็นอะไรที่น่าฉงนน่าสงสัยอยากจะใคร่รู้จริงๆเลยว่าทำไมพยานถึงได้ต้องมีเครื่องดักฟังไว้ในห้องด้วยนี่มันนี่มันบ้าบอสิ้นดีเลยฮะนี่พยานเอ้ยนี่ทนายจะบอกว่าพยาน ดักฟังโทรศัพท์อยู่งั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอแน่นอนครับผมแต่ว่าต่อให้นั่นน่ะ เป็นเรื่องขึ้นมาจริงก็ซึ่ง เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าคุณน่ะยังจะต้องพิสูจน์อีกอย่างหนึ่ง เหยื่อน่ะเคยพูดหรือเปล่าว่าอาวุธอ่ะ เป็นนาฬิกาในมือถือนั่น สามารถพิสูจน์ได้หรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ เอออย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้ง่ายนิดเดียว อะไรกัน นี่คือหลักฐานของผม หลักฐาน ที่ คนร้ายใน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 นั่น on the that the phone หลักฐานที่บอกว่า ก็ก็ใช้นาฬิกาอีกรอบปะใช่ปะ นี่คือมือถือ ที่อัดเสียงเอาไว้ครับ อืมพวกเราก็ได้ยินเสียงกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอได้โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งเถอะครับ เมียไม่ยังไงไม่ได้ยินตั้งนานแล้วเออ อย่างนั้นเหรออะไรอะที่จะต้องให้ถือวันนี้มันเป็นนาฬิกาน่ะ ทำให้ดูเหมือนกับเอ่อตัวรูปปั้นชื่อคุณคริสน่ะ คุณเมษาพฤษภา คุณน่ะ ใช้เครื่องดักฟังในการได้ยินบทสนทนานี้และนั่นน่ะเป็นสาเหตุที่ทำไมคุณได้รู้ว่าเจ้าคุณคริสมันคือนาฬิกายังไงเลยครับ โทรศัพท์ใช่ฉันหลอนฉันหลอนไปหมดแล้วว่าฉันเปี้ยหมดแล้วมันคือโทรศัพท์ <laughs> ขอโทษนะเออมันคือโทรศัพท์โทรศัพท์ไอ้เหี้ยกูพูดนาฬิกาเยอะเกินจนคำว่านาฬิกาแม่งแบบติดเป็นนาฬิกาแล้วเออนาฬิกาเสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์เหี้ยไอ้โทรศัพท์ถูกแล้วไอ้ ผมผิดหรือเปล่า ขอคัดค้าน ศาลที่เคารพ นี่เนี่ยไร้สาระสิ้นดี ศาลที่เคารพ ดูสีหน้าของพยานสิครับฮะน่าจะดูสนุกหรือเปล่าล่ะทนายต้องการคำตอบ ลาลา เฮ้ยพยานตอบสิเออเธอดักฟังหรือเปล่าดักฟังเปล่า เฮ้ยคุณพฤษภาฉันพูดก็ตอบสิหุบปากให้หมดเลยพวกเปรตฮะใครให้สิทธิ์ให้แกให้แกทุกคนพูดกับฉันแบบนั้นแกไอ้ทนายความโอ้โอ้โอ้
อ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะ ทุกๆคนมามันรุมมันรุมแบบเนี้ย หนูเป็นคนไม่ดีใช่ไหมแค่นั้นใช่ไหมอ่ะเออแหว
อ่านั่นเห็นชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือไง ศาลน่ะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเมษาแล้ว ทีนี้ล่ะต้องจัดการให้เสร็จ ทำไมคุณถึงต้องดักฟังโทรศัพท์ของเธอด้วยอย่างนั้นเลยครับ ตอบคำถาม
ต้องตอบด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่านี่มันคือศาล ไต่สวนคดีฆาตกรรมไม่ใช่ไต่สวนคดีโทรศัพท์มันไม่เกี่ยวกัน
เธอพูดอย่างที่เอ็ดเวิร์ดต้องการให้เธอพูดเลย บริการละ คุณพฤษภาคุณดักฟังโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตนะครับ ยากที่จะบอกได้ว่านั่น
ไม่เกี่ยวข้อง
เฮ้ยจริงแล้วมันก็เกี่ยวอยู่นะ เออ อืม อีแม้ว่าศาลจะไม่ชอบการที่ทนายความต้องขึ้นเสียงทุกครั้งที่เขาคัดค้านอะไรสักอย่างแต่แต่ก็ถูกต้องอยู่ เออมีคำอธิบายหรือเปล่าคุณพฤษภาเอ๊ะ คุณสามารถที่จะอธิบายได้หรือเปล่าคุณไม่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนี้แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เออตอนนั้นพี่พอด และก็ดักฟังด้วย ไอ้ดูซิว่าเธอจะตอบว่าอะไร
เออคุณ คุณทนายฉันเห็นนะว่าคุณยิ้มอยู่นะ
ติ๊กคิดสินะว่าฉันจะทำยังไงใช่ไหมล่ะ รู้ได้ยังไงกันเนี่ยเธอเก่งแฮะ
คุณไม่ใช่คนแรกที่เขียนนั้นหรอกและแน่นอนฉันจะรอด
ฮะจริงปะเนี่ยมีสิ ฉันพูดจริงด้วยคุณทนาย
โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นคือการฆาตกรรมนะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเก้าโมงตอนกลางคืนเอ๊เป็นตอนที่ฉันน่ะได้เอ่อบริการ room service จาก bellboy
อ๋อฮะ room service อย่างนั้นเหรอ
กาแฟเย็นนะถ้าจะจำไม่ผิดกาแฟเย็นน่ะเหมือนกับกาแฟทั่วไปแต่เย็นถ้าสมมติว่าไม่กินเร็วแล้วก็กาแฟจะละลายแล้วก็ได้กาแฟเย็นชื่นมาแทน
เออกาแฟเย็น
คิดว่าฉันกุเรื่องนี้ขึ้นมาเหรอแล้ว
โอ้ยไม่ได้กูเกิดเหตุนะแต่กาแฟเย็นด้วยนะกาแฟเย็นชื่นด้วยเออแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนี่นะ ฆาตกรรม ไม่ ไม่ไม่ไม่จะปล่อยให้เธอรอดไปได้แล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางที่ชนะได้ถ้าหากฉันไม่ ไม่ผูกคุณเมษาพฤษภากับการฆาตกรรมนี้อย่างไรก็แล้วแต่อืมทนายจะว่าอย่างไงอะไรอย่างนั้น เออ คิดสิ อืม อืมยากจังเลยอะแต่ที่ผมก็ไม่ได้ฟังชัดเจนด้วยตอนพูดถึงไอซ์คอฟฟี่ ไม่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุก็คือไม่ได้เป็นฆาตกรซึ่งแง่ ฆาตกรเป็นผู้ชาย เธอเรียก bellboy มาเป็น witness อย่างนั้น มิสเมย์ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ทนายต้องการเรียกตัวเบลบอย
เชิญคุณอะลงลึกไปพอนะ
ขอคัดค้านผมขอคัดค้านการเรียกตัว การดักฟังนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับฆาตกรรมที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ถ้าสมมุติว่าคุณยืนยันในข้อเรียกร้องอย่างนี้แล้วก็ ผมจะยอมรับการเรียกตัวเขาขึ้นมาขึ้นศาล ข้อข้ออย่างนั้นเหรอข้อเสนอ
Alibi not give Miss April May
alibi
Alibi คืออะไรคำแก้ตัว
คุณได้สืบคดีได้ได้แต่ คุณก็ต้องยอมรับว่ามายาเฟนั้นเป็นคนผิดด้วย นั่นแหละคือ
Condition อยากได้คำว่า condition เป๊ะๆหน่อย
เงื่อนไข แย่ นั่นแหละคือเงื่อนไขของผม ฮะ เอายังไงดีอะถ้าพลาดแล้วก็มายาจะต้อง ต้องเชื่อใจ เราต้องเชื่อใจในมายาและเชื่อใจตัวเอง ได้อยู่วะไอ้เปรตไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้ว นอกจากทุกอย่างที่ต้องเสียนั่นแหละ เข้าใจละ ผมรับข้อเสนอนั้น เจ้าโง่เอ้ย ติดกับดักจนได้ โถ่ เออเอาละเรียกตัวเด็กส่งของของเบลบอยเออเด็กของโรงแรมมาเรียบร้อยคือแท็ดอะ